โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมมาอยู่กับผมมิสเตอร์นัทอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็ไม่มีคลิปจะลงนะวันนี้ก็เลยจะมาสอนทำเงาในโปรแกรม flipaClip นะผมสอนทำเงาแล้วก็แสงนะผม ก็อันนี้คือผมกำลังทำเงาอยู่แหละ ก็ผมว่าน่าจะอีกนานนะอีกหลายวันเลยกว่าจะเสร็จนะไอ้มีมไอ้นี่ฮะ มัวจะทำเงาอยู่ครับผม ผมจะมาสอนวิธีทำเงากับแสงเงาง่ายๆฮะโดยที่ เราไม่ต้องแบบเปลี่ยนอะไรให้มากมายฮะอย่างเมื่อกี้ผม วาดเงาในสีแดงใช่ไหม ทีนี้ผมจะมาวาดเงาในนี้ปึ๊บเห็นไหมมันก็เป็นเงาอยู่เหมือนเดิมเมื่อกี้ผมแบบไม่ได้เปลี่ยนสีเลยนะ นี่ วาดตรงไหนมันก็เป็นเงานะผมนี่เห็นไหม นี่ ผมไม่ต้องเปลี่ยนสีไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยฮะเป็นเงาเป็นเงาหมดนี่ฮะ วาดตรงไหนมันก็เป็นเงาฮะก็ เดี๋ยวผมจะมาสอนทำนะผมว่ามันทำยังไงนะโอเคตอนนี้ก็ได้ตัวละครมาแล้วผมขอไม่ได้ลงเยอะแล้วกันนะเดี๋ยวมันเสียเวลาเพราะตอนนี้ผมต้องรีบหน่อย โอเคก็เอา layer สีฮะ layer ที่เราลงสีตัวละครเนี่ยสีตัวละครพื้นหลังอะไรต่างๆให้เอาไว้ข้างล่างนะผมส่วนเส้นเนี่ยเอาไว้ข้างบน นะผมอย่างเช่น พื้นหลังอะไรเงี้ยก็เอาไว้ข้างล่างให้หมดนะเอาไว้ให้หมด ส่วนเงากับไอ้เนี่ยเราจะเอาไว้ตรงระหว่างกลางระหว่างไอ้ที่เราลงสีกับเส้นนะผมจะเอาไว้ตรงกลางเนาะ แล้วก็ให้ปรับมันเป็น50นะผมจะปรับเป็นประมาณ54นะ นี่ปรับแค่นี้แล้วก็ ถ้าอยากได้แสงก็ลากไปที่สีขาวนะถ้าอยากได้เงาก็สีดำแค่นี้เองนะผม ก็ถ้าใครไม่ชอบแบบนี้ก็ลองไปปรับไอ้นี่ปรับไอ้ไหนลง เนี่ยถ้าใครชอบแบบเงาจางๆเลยอ่ะก็ปรับสักประมาณ24เห็นไหม เนี่ยถ้าใครชอบแบบเงาจางๆก็ปรับสัก24แสงก็จะเป็นประมาณนี้เผื่อใครทำแอนิเมชันหรือวาดรูปอะไรเนี่ย ไอเทคนิคนี้เนี่ยทำใน ibispaint ก็ได้นะทุกคน วันวาเลนไทน์อะไรเงี้ยผมก็ใช้เทคนิคนี้นะ แล้วแต่ทุกคนนะต้องการประมาณไหน ก็ปรับกันได้นะอันนี้ก็อยู่ที่งานทุกคนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ